สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนชนเด่นหกสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ร้อยบนสูตร A สี่สูตรงวดที่แล้วหลุดไปสองสูตรนะครับ เราจะใช้สูตรที่เดิน สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ใช้งานในสูตรในงวดนี้นะครับสูตรที่สามที่สี่พักงานไว้ก่อนนะครับ <coughs> และบนสูตร A สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สูตรที่สองคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหก ไล่บนสูตร B ที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามที่สี่ เมื่อที่แล้วศูนย์มาทั้งสี่สูตรนะครับศูนย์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 สี่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับระยะยาวสองปี ศูนย์สี่สี่เข้าศูนย์นะครับ สูตร B สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด ที่สองคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก ที่สามคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก สูตรที่สี่คำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนั่นเองนะครับ ไปเรามาหาตัวเด่นกันนะครับ ว่าไหนจะเด่น เลขศูนย์มีกี่ตัว ศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ศูนย์มีหกชนหกสูตร เด่นเลย หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้า สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก ตัวเด่น สามมีหนึ่งสองสามสี่ สี่มีหนึ่งสองสาม สี่ ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เด่น เจ็ดมี หนึ่ง สอง แปดมี หนึ่งสองสามสี่ ห้า เก้ามีหนึ่งสอง สามสี่ห้า วัดดวงที่หกสูตรเลยนะครับสามตัวนี้ ร้อยบนเด่นสุดงวดนี้พ่อจะได้ ศูนย์สอง ศูนย์สองหกนะครับชนหกสูตร ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สองหก เด่นสุดคือสองกับหกนะครับ อันนี้คือ เลขศูนย์นี้ สูตรนอก สูตรนอกจากนี้สูตรจะอ่อนกำลังนะครับเด่นสุดที่สองกับหก วันนี้จะขอวัดดวงมาที่สองกับหกนะครับหลักร้อย ทดสอบจับหลักร้อย จากกับสองตัวบนจากสูตร แต้มสองตัวบนในพีที่สิบเอ็ดนะครับได้ตามนี้ เอาร้อยมาใส่ สองตัวบนที่เด่นใน สูตรแต้มนะครับ สมมติว่า ร้อยบนเนาะ ร้อยบนในสูตรนี้นะ ชน ชนสองตัว บน ใน อี พี ที่ สิบเอ็ดเอาง่ายๆเลย อี พี ที่สิบเอ็ด ของบนที่เด่นใน อี พี สิบเอ็ด มีหกชุดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนั่นเอง ก็เอาร้อยไปใส่ข้างหน้า หกชุดนี้นั่นเอง ก็จะได้ ร้อยบนเวียสองตัวบนใน พี ที่สิบเอ็ด ก็จะได้ จะได้ สามตัวบน นั่นเอง สอง เอาสองไปใส่หน้า สองศูนย์เจ็ดสองหนึ่งหกสองสองห้าสองแปดเก้าสองหนึ่งแปดสองสองเจ็ดนั่นเองนะครับ เห็น สอง ศูนย์เจ็ด สองหนึ่งหก สองสองห้า สองสองห้าแล้วก็ สองแปดเก้า หนึ่งเก้า สองหนึ่งแปด สองสองเจ็ด เมื่อสอง ครบเราก็เอาหกไปใส่นะครับ หกมานำหน้าแล้วนี่หกร้อย ศูนย์เจ็ดหก หกหนึ่งหกหก สองห้าหกแปดเก้าหกหนึ่งแปดหกสองเจ็ด จะเป็นหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งหก หกสองห้า หกแปดเก้า หกหนึ่งแปด หกสองเจ็ด อันนี้ยังไม่ปักหลักครับ ปักหลักอย่างเดียวคือร้อยสองกับหก สองศูนย์เจ็ดอย่างนี้มันก็จะ กลับเป็นถ้าถ้าจะกลับเป็นตรงก็จะทำเป็นตรงก็จะเป็นสองเจ็ดศูนย์ด้วยนั่นเอง ตอนนี้คือเป็น ชุดโต๊ดสามตุ๊ด นั่นเอง ร้อยบนชนสองตัวบนใน อี พี ที่สิบเอ็ด นี่ได้สามตัวบนในกรอบนี้นะครับ ถ้าสูตรถ้าสูตรเขาเดินต่อถ้าสูตรเขาเข้านะ สามตัวก็จะมาอย่างนี้ก็อยู่ในนี้นั่นเอง สามตัวก็อยู่ในนี้ ต้องหาสูตรแต้มร้อยสิบหน่วยมา คัดหาชุดเด่นอีกทีหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้ใน อี พี ที่ สิบเอ็ดกับสิบสองนะ ของของสูตรบุญ อี พี สิบเอ็ดกับสิบสอง สูตรบนสองตัวบนอยู่ใน อี พี ที่สิบเอ็ด สามตัวบนอยู่ใน อี พี ที่สิบสอง เราจะได้ตามนี้ ถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่เอาสูตรอื่นมาตัดก็จะอยู่ในชุดนี้ เราจะใช้สูตรตรงและสูตรโต๊ดอีกมาเทียบชน คัดให้มันเหลือน้อยชุดนั้นเองนะ จากช่อง สูตรหวย ไทยฟรี สิบหก อย เจ็ด หาสูตรแต้มมาคัดอีกทีนึง แล้วก็สูตร โต๊ดสามตัว สูตรตรงมาชนอีกทีนึง สอง อี พี แล้ว สอง อี พี ได้ตามนี้นะครับ และบนชนหกสูตรก็ได้ตามนี้นะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์นี้ไม่น่ามานะครับ จากสูตรนอกอีกหลายสูตรศูนย์อ่อนกำลังมากเด่นสุดสองกับหก เด่นมากเลยใช้สองกับหกพอนะครับ ถ้าใครชอบศูนย์ก็ศูนย์ไปแทนสองกับหกแค่นั้นเองนะครับ ร้อยบนชนหกสูตรก็คำนวณได้ตามนี้นะครับเด่นสุด ศูนย์ สอง หก เน้นที่สองกับหก สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ